การ freeze แม้กระทั่งไข่ freeze สเปิร์มหรือ freeze ตัวอ่อนนะคะ ณ ปัจจุบันเนี้ยมีตัวอ่อนที่ถูกละลายออกมา แล้วมาเป็นมนุษย์อะ ในการฝากมายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี ก็คือคลอดมาเป็นมนุษย์แล้ว
โอเค ไม่เข้าใจเทคโนโลยี ว่าทำไมมันถึง freeze แล้ว งั้นก็ freeze พี่ตอนนี้สิ แบบพี่เป็นอย่างเงี้ย freeze พี่เหมือนเราเห็นในหนังอะใช่ป่ะ
แล้ว freeze เป็นทั้งมนุษย์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขา freeze ยี่สิบปีแล้วก็ไปถ้าตัวอ่อนมัน freeze ได้ทำไมคนเรา freeze ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่ามนุษย์ประกอบด้วยหลายเซลล์ เรามีเซลล์ตา เรามีเซลล์ แล้วแล้วเซลล์ตาเซลล์ทุกอย่างเนี่ย ความ moisture อะค่ะ มันไม่เท่ากัน
อืม
แต่ว่าเซลล์ไข่ เซลล์สเปิร์ม หรือเซลล์ตัวอ่อนอะเป็นเซลล์ที่ถือว่าเป็นเป็นเอ่อเซลล์เล็กๆอะค่ะ แล้วเรา freeze และคงสภาพของเซลล์เอาไว้ จนกระทั่งเราละลายออกมาได้
ตึ๊ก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  ยี่สิบปี
อืม
แล้วก็ละลายแล้วก็ตึ๊กตึ๊ก
อืม อย่างนั้นเลย
ระหว่างที่มัน freeze อยู่มันทำอะไร มันนอนมัน
เซลล์เหมือนเซลล์นิ่งอะไม่เกิดไม่ดับอะ
เซลล์สัตว์เราทำอย่างนี้ได้ปะ
<laughs> มีค่ะทำได้เหมือนกัน
อะไรก็ตามที่มันเป็นเซลล์ตัวอ่อนทำได้หมด
เป็นเซลล์ ใช่